กบบ่อบ่อนี้ก็ประมาณอยู่ พันสี่สี่ร้อยตัว ฝากเข้าไปเบิ่งไปกดไลค์กดติดตามช่อง ของข้อยแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ วิถีชีวิตเลี้ยงกบแบบง่ายๆ ในบ่อแพยาง บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย ส่ำนี้ก็ พออยู่พอกินแล้วเนาะพี่น้อง เวลาที่เราให้อาหารมันคุมื้อคุมื้อ มันจะ บ่ย้านเราเนาะ กบ อีกยังอีกประมาณสองสามมื้อก็ สิพาพาพี่พาน้องไป ไปขายเนาะขายอยู่ตลาดนัดบ้านเนาะ เบิ่ง เลี้ยงกบแบบง่ายๆ ตัวใหญ่ สิบห้า สิบห้าตัวโล มาทำเต็มแบบนะสิบห้าตัวโลนะปกติเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ ห้า สี่ถึงห้าตัวโลนี้ สิบห้าตัวโล เบิ่งใกล้ๆ พันห้าร้อยตัว มันจะอยู่ อยู่ด้านในบ้าง ไปไปเบิ่งปลา อืม อืมตอนบรรยากาศตอนเช้า อู้มะเขือกะ ตายเนาะเหี่ยวเนาะออกกำลัง กำลังมากเนาะ มันเป็นอย่างตายย้อนเราบ่ได้รดน้ำมัน ตาย ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามขอให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจเด้อ